ก็ พอมาป่วยเนี่ยก็จะ เดิน เกือบทุกวันนอกจากวันไหนที่แบบฝนตกเยอะจริงๆแล้วออกไปเดินไม่ได้เงี้ย ก็จะใช้วิธีแบบ เต้นแอโรบิกอยู่ในบ้านแบบให้ร่างกายเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนได้มีเวลาอยู่กับตัวเองอันนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณวิกฤตที่เข้ามามันเป็นโอกาส ในการที่เราได้ตั้งใจดูแลตัวเองจริงๆหันกลับมารักสุขภาพ อย่างจริงจังอะไรเนาะจากเมื่อก่อนน่ะเราก็จะ ยุ่งแต่กับการทำงานหาเงินอะไรเงี้ยบางทีเหนื่อยจากงานแล้วเราก็ อยากกินก็คือ เลิกงานมาก็ หาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็ นั่งดูนู่นนี่ใน YouTube หรือดู ซีรีส์มั่งอะไรมั่งเหมือนแบบผ่อนคลาย แค่นั้นเองอย่างมากก็แค่โยคะอยู่ในบ้านซึ่งมันก็แค่ไม่กี่นาที5นาที10นาที20นาทีอะไรเงี้ยมันก็แทบจะไม่มี ผลอะไรต่อสุขภาพเลยเนาะมันได้เล็กน้อยมาก แต่พอครั้งเนี้ยเหมือนเราตั้งใจว่า ทุกเย็น ประมาณ 6โมงทุ่มนึงเงี้ยก็จะออกไปเดิน นะแล้วเราก็ได้มีเวลาดูแลตัวเองจริงๆจังๆถือว่า ขอบคุณ วิกฤตขอบคุณตัวเองที่ รู้จัก ใช้ วิกฤตให้เป็นโอกาสนะในการที่จะดูแลตัวเอง แล้วอีกเรื่องนึงก็อย่างที่พูดไปเมื่อวานแล้วว่า เราก็ได้ แบบ ปล่อยวางอะ ปล่อยวางกับ การที่เรา วุ่นวายกับการทำงานหาเงินเพื่อสร้าง ฐานะเพื่อสร้างความมั่งคั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชาวโลกเขาพูดกันว่า นะชีวิตที่ดีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแต่เรื่องเงินเรื่องทองกันซึ่งเมื่อก่อนเราก็บ้านะก็บ้าตามเขา เขาหาเงินเราก็หาเงินเขาซื้อบ้านซื้ออะไรเราก็เป็นตามกระแสของสังคมซึ่งเราก็หลงไป กับ เหตุกับกระแสของสังคมโลกแบบนั้นเนาะ เราก็ พอมาเกิด การเจ็บป่วย ขึ้นมา เราก็ถึงได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงนะถือว่าเป็นการตื่นรู้อย่างแท้จริงเลยว่า โอ้ จริงๆแล้วชีวิตมนุษย์เนี่ย มันเราไม่ต้องใช้ชีวิตให้มัน ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนอย่างที่ผ่านมาก็ได้ใช่ไหม ใช้ชีวิต ให้มันธรรมดาเป็นคนธรรมดาเป็นคนเดินดินธรรมดาที่มีความสุขในทุกๆวัน เราไม่ต้อง มีบ้านใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้เราไม่ต้องขับรถ หรูหรือเราไม่ต้อง ซื้อเสื้อผ้ายี่ห้อนี้กระเป๋ายี่ห้อนี้รองเท้ายี่ห้อนี้ ต้องไปเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ต้องไปเช็คอินประเทศนี้ต้องไปตรงนี้ เราไม่ต้องทำตัวแบบนั้นก็ได้เราไม่ต้องอยากไปเหมือนที่คนอื่นเขาไป เราไม่ต้องอยากกินเหมือนที่คนอื่นเขาไปกิน ก็กินอยู่ที่บ้านเรา ก็กินในแต่ละวันที่ เราสามารถทำได้ โดยที่ บางอย่างความสุขมันอยู่ที่ใจเนาะมันไม่ต้องวิ่งตามกระแสก็ได้ถูกไหม พอมาเจ็บป่วยเนี่ย ถึงได้คิดว่า นะ จริงๆแล้วชีวิตมันดีอยู่แล้ว ชีวิตเรามันก็ดีอยู่แล้ว มีแค่นี้ก็ดีอยู่แล้วนะมีบ้านอยู่ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อตามอัตภาพถ้าเราไม่ได้อยากได้ เกินกำลังคือไม่ได้อยากได้เกินไปอ่ะ เราจะไม่เดือดร้อนเลย เราจะไม่ต้องเป็นทาสของเงินเราจะไม่ต้องเหนื่อยออกไปวิ่งไล่ล่าเงินเพื่อที่จะมาซื้อสิ่งที่ มันเกินความจำเป็น นะเข้าใจไหม